สวัสดีครับพวกผม Bobby อ่า เราเราจะทำอะไรอะ โอเค จอมืดจอมืดเหมือนนี่แหละ นั่ง อ่า ไม่ไม่ไม่เล่นเกมดีกว่า นี่ไม่ค่อยมานั่งบ่น จริงๆก็อยากเล่นเกมนะแต่ไม่รู้จะเล่นอะไร มันมันหมดคอนเทนต์อะ โน้ตบุ๊กก็แบบ ล่อมล่อนะ ใช่ถ้ามันจะเล่นแล้วก็คือเกม What the เดี๋ยวก่อนนะเราแชร์จอได้ไหมเดี๋ยว อะ ปิด <laughs> เออ เออเราเล่นอะไรดีที่แบบมันไม่กินสเปคอะ โอ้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 รู้แล้วรู้แล้ว เอเรียนตัวชูโต น่า ใช่ใช่เราไปโหลดเอเลียนมาเล่นดีกว่า ซื้อมาไม่ได้เล่นเลย อ่าจริงๆใน Steam ก็มีเกมที่แบบน่าเล่นอย่างพวก Skyrim Fallout จี ที เอ ไอ้ Watch Dogs DayZ ใช่ใช่มันมีหมดแหละ แต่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  มันอัดไม่ได้ เล่นเล่นเฉยๆอะได้ แต่ถ้าเล่นไปด้วยอัดไปด้วยไม่ได้ It's a dead dead man โอ้รู้ละรู้ละอ่า เราจะเปิดเป็น นี่นี่นี่เราเราจะ ใช้อันนี้ เฮ้ ไม่ติดล่ะ โอ้เศร้าจังเลย ไม่เป็นไร อ่าเป็น display แล้วกันเอา display ขึ้นแทน นี่ เราจะมานั่งวาดรูปกัน คนจริงอะเขาไม่ต้องใช้ปากกาหรอกมองปากกาอะไรเลยเถอะ ไม่ไม่ไม่เราก็ต้องมีโครงหน้าใช่ไหม โครงหน้าอืม มันมันต้องขีดเดียวพอละขีดอะไร ขีดปึ๊บปึ๊บ ขีดไม่ตรง ปึ๊บปึ๊บ อ่าตรงนี้จะเป็นตาใช่ไหม ตอนนี้เป็นตา จมูก จมูกมันต้องสามเหลี่ยม ตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ ตอนนี้จะเป็นจมูก นี่ <laughs> แล้วก็ ตรงจมูก จมูก เราได้จมูกละ อันนี้คือจมูก นี่คือตา ตรงตาสามเหลี่ยมตรงนี้ อันนี้คือคิ้ว <laughs> อ่า ได้คิ้วละ นี่ สามเหลี่ยมตรงคิ้วลงมาตรงนี้ ขีดมา ปึ๊บ ปึ๊บ หัวรีบๆเลยช่างมันเลย ขีดไป เดี๋ยว ก็ขีด สามเหลี่ยม คิ้วตรงนี้สามเหลี่ยม โอเค มันจะต้องสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม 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 ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ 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 สามเหลี่ยมเด็ สามเหลี่ยม ห่วย กูละเงิดหลาย ว่าแม่นคนอีสานแต่ว่าอีสาน บอกเล่าได้บ่อันนี้ไงสามเหลี่ยม โอเคได้ละ จากนั้นก็ ปึ๊บ ลง ไอ้ได้ปึ๊บ นี่ เราก็ลบ ลบอะไรที่มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ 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 นี่จมูกหาย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยวาดไป <laughs> ไม่ใช่หรอก จมูก อืม อืม ลบแง่งเนี่ยออก ลบ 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 คิ้วก็ลบ นี่ โอ้ perfect นี่ไงเห็นไหมเราได้โครงหน้าละ เออ ผมวาดผมไม่เป็นอ่ะ ผมใช่ไหม ผมเราต้อง จมูก อ่ะ เราเป็นคนผมยาว เราจะใช้จมูกเป็นเกณฑ์จมูก จมูกขึ้นมาลงเส้นนี้ โอเค เส้นตรงนี้จะเป็นผม ยิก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  อันนี้จะวงไว้ก่อน ยิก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  เอาผมไม่เท่ากันอ่ะช่างมันเถอะ ยิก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  ยิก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  อันนี้ผมผมปั่นอ่ะยิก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  ยิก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  ยิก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  ยิกยิกยิก โอเคเราได้ทรงผมละ อ่าเราจากนั้นเรามาทำตามเลย อาจจะซูม ซูมเข้ายังไงวะ อ่ะตัวซูมอยู่ไหน โอ้ perfect จริงๆตาเราใช้วงกลมก็ได้ โอ้เท่ากันเลย เอ่อมันเหมือนคนเมาเมาเนี่ยช่างมันไม่เป็นไร ใส่เราจะใส่วงกลม เล็กๆไว้ตรงนี้อันหนึ่งเล็กๆไว้ตรงนี้อันหนึ่ง แล้วก็ <laughs> แล้วก็ใส่วงกลมเล็กๆตรงนี้ โอ้ perfect แล้วเรา จะต้องยิ้ม ไม่ใช่ยิ้มอ่ะ ยิ้มเราต้อง เป็นยิ้มที่เข้มแข็ง ไม่ยิ้มเหมือนโจรเลย โอ้ ไม่ มันต้องยิ้มยิงฟัน <laughs> อ่า กฎของร่างกายของมนุษย์ฟันมนุษย์ไม่มีทางเท่ากัน เราจะ ยึก ยึก นี่ไม่ใช่ฟันคน อ่ะ อันนี้เป็นเหงือกนี่เป็นเหงือก นี่เป็นเหงือก ไม่ใช่ริมฝีปากอ่ะนี่เป็นริมฝีปาก ฝีปากบนเอ้ยฝีปากล่าง แล้วฟัน อ่า นี่ มนุษย์ปกติไม่มีใครฟันเท่ากัน แม่เป็นยิ้มที่สมบูรณ์แบบ ของผม เฮ้ยไม่สวยเลย ยาวปัดเป๋ตรง เอ้ย นี่ก็ต้องปัดเป๋มา อืม อืม แม่ โอ้ดูยังไงก็ ไถ่ perfect คอคอต้องวัดจากปากอ่ะวัดจากปากออกมา คอ โอ้คอคุณไม่เป็นแบบนี้คอคุณต้องเป็นแบบนี้ มันแบบเฉียงลงมา อ่ะใส่เสื้ออ่ะเสื้อมีคอเสื้ออ่ะ คนต้องมีไหล่ไหล่กว้างนะ โอเคไหล่กว้าง ไหล่กว้างแล้วก็หักลงมา นี่เป็นเสื้ออ่ะหักลงมา อันนี้เป็นแขน แขน แขน แขนข้างนี้จะเป๋ขึ้นมา ข้างนี้เป๋ขึ้นมา ห่วย โอเคอันนี้จะเป๋ขึ้นมาหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่จะเป๋เราก็ต้องมีเห็นตรงนี้ เป๋ อันนี้เป็นเสื้อเสื้อตัวใหญ่ แต่แขนแขนเล็ก อ่าตามหลักฟิสิกส์ร่างกายเราก็จะบิดบิด <laughs> ฟิสิกส์เหี้ยอะไรเนี่ย ร่างกายก็จะบิดบิด ไม่บิดขนาดนี้บิดบิด มือปุ๊บปุ๊บ อันนี้เป็นนิ้วนิ้วชี้ นี่นิ้วโป้ง นี่นิ้วชี้ ชี้ยาวๆหน่อยแล้วนี่นิ้วโป้ง ไม่ได้ ไม่ได้ นิ้วชี้ นิ้วโป้ง นี่ มือซ้ายมือขวามือซ้ายถูกละนี่มันถูกละ อันนี้เป็นรอยรอยนิ้ว อ่ะหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่โอเคครบ นิ้วโป้งไม่งอละนิ้ว อืม แหม่ หลอดเพลงนี่ แป๊บนึงนะ รู้สึกเกลียดลูกตามากเลยขอร้อง เหมือนตาคนนะ อันนี้ไง แม่แบบนี้ดูดีกว่าเยอะ แขนแขนที่ข้างก็ปัดปัดเป๋มา เอวก็เป๋ ปัดเป๋มา โอเคโอ้ผลงานชิ้นเอกโอ้ จะใส่สีหน่อย สีดำมาหน่อยเสื้อ เสื้อต้องเป็น สีส้ม แตกตรงไหน ชดตมาเตะไม่ใช่เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้นี่ไง มีหลุม ใส่สีสีเหลืองไปเลย นี่ นี่ อืมตัวนี้ต้องเป็นสีเนื้อ สีดำอยู่ไหนวะ ต้องเป็นสีเนื้อ สีเนื้อต้องโทนอยู่ตรงนี้ บัตรเข้ม อ่ะมันต้องอยู่ฝั่งชมพูหน่อย อันนี้น่าจะได้ โห ตรงไหนมันรั่ว อุดกัน ตรงไหนมันรั่ว อุดอุด อุดตรุดอุดอุดตรุดอุด เราได้สีแล้วแล้วอ่ะตะกี้สีไหน สีนี้ ตะกี้ได้ได้อันมาหมดแล้ว อันไหน อืม ปากเบี้ยว มือก็เบี้ยว อืม สีเหลือง อืม อืมทรงผม ผมสีดำ อืม แม่ ดูดียิงยิงเจียว เก็บรายละเอียด ปากสีส้ม อืม ก็มีต้องมีแรงเงา แรงเงาต้องขึ้นตรงคอโอ้ยสี แรงเงา ปุ๊บ แรงเงา แล้วมีแรงเงาที่ผมด้วย ซูมหน่อย เดี๋ยว อยู่นิ่งๆอยู่วะ โอ้ยโอ้ยบอกโอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแรงเงาที่ผมมันก็ต้องแลด้านข้าง แลด้านข้างทับไปเลยทำไม ทับไป เอาดินสอด้วยกัน แรงเงาอะปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  ทับมั่วไปหมดละช่างแม่ง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  ผมคงคิ้วๆไปหมดละอ่ะ อืม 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 ไอ้เท่ เท่จริง อืม แล้วมันก็ดูไม่สมมาตรนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร เสร็จผลที่เราได้ เจอกันคลิปหน้า มา